ท่านทำให้ตัวอัปรีมันพุ่งเข้าใส่เรา ท่านทำให้ตัวอัปรี พุ่งใส่เรา
แสงจันทร์หมดแล้ว
หมายความว่า
มนต์ไม่สำเร็จพะยะค่ะทูลกระหม่อม
นี่หรือ คือความรักที่ท่านมีต่อเรา นี่หรือ คือการกระทำที่ท่านทำต่อเรา คนที่รักท่าน
รักเหรอ ทำไมเจ้าหญิงถึงมาทวงความรักกับหม่อมฉันในตอนนี้ ในเมื่อที่ผ่านมา เจ้าหญิงไม่เคยมีใจให้หม่อมฉันเลย
ติงโน ท่านพูดคำนี้ออกมาได้อย่างไร ในเมื่อเราสื่อความรู้สึกถึงท่านตลอด ท่านไม่เคยรับรู้การกระทำของเราบ้างเลยหรือ ท่านไม่เคยรับรู้บ้างเลยหรือ
หอมจังเลยเอลวิน
เพคะ หากท่านตินโนรู้ ว่าทูลกระหม่อมโปรดดอกเอื้องผึ้ง คงจะดีใจมากเลยนะเพคะ
เจ้าอย่าไปบอกเขานะ
ทำไมล่ะเพคะ
เราเกรงว่าตินโนจะเข้าใจผิด คิดว่าเรามีใจให้นะสิ เนื้อแห้งหมักมัสลา ฝากเจ้าไปให้ตินโนด้วย แล้วนี่ก็น่าจะเป็นเสบียงได้อีกหลายวัน แล้วเจ้าไม่ต้องไปบอกเขาล่ะ ว่าเราฝากมาให้
เพคะ
เราทำเพื่อท่านมาตลอด
แล้วทำไมเจ้าหญิงไม่เคยบอกอะ
เพราะเลือดขัตติยาไงล่ะ มันคงไม่สมควร ถ้าเราจะเดินเข้าไปบอกว่าเรามีใจปฏิภาณต่อท่าน เรามีใจให้ท่าน แต่เราเสียใจ ที่ท่านไม่เคยรับรู้เลย
ผิดที่ไม่รู้ ผิดที่ไม่รับ ถูกบังคับให้เป็นคนทำมัน
ท่านรู้ไว้นะตินโน ผู้หญิงจะจดจำ และทำในสิ่งที่ละเอียดอ่อนให้กับผู้ชายได้ เพราะคำว่ารักคำเดียวเท่านั้น แล้วเราก็รักท่าน ท่านได้ยินไหมตินโน ว่าเรารักท่าน
ให้ตาย
ที่เรายอมเดินเข้าป่าไปกับท่าน
แค่นั้น
เพราะเรารักท่าน
ผิด
เราไว้เนื้อเชื่อใจในตัวท่าน
ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้า
ได้โปรด อย่าทิ้งเราไว้คนเดียว
ทำไม
ได้โปรด
ต้องถูกลงโทษทัน
อย่า ทิ้งให้เราทนทุกข์ทรมาน
เหยียบศักดิ์ศรี
อยู่กับตัวอัปรีย์คนเดียว
จมดิน
ได้โปรด
ผิดตรงไหนที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์